ครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะครับ ท่านได้ ให้ความสำคัญในเรื่องของกีฬาของกศนของเราครับพวกเราครับ
สวัสดีทุกคน
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านผู้ว่าครับท่านวรญาณบุญราชครับ ครับอีกสักครู่เราก็จะเข้าสู่กระบวนการในการเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ ขณะนี้ท่านผู้ว่าและท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับได้เดินทางมาถึงณบริเวณ นะครับสนามกีฬากลาง อบจ.มุกดาหารนะครับซึ่งใช้เป็นสนามในการแข่งขัน กีฬากลุ่มสนมเกมนะครับเพื่อที่